เดี๋ยวจะส่งของไปให้นะขอบคุณนะคะ ก็ก็หลายคนเหมือนกันนะที่แบบเดินเข้ามาถามว่า เอ้ยอยากได้อะไร เอาจริง ๆ หนูก็คิดก็คิดเหมือนกันนะ คือตัวเราอะไม่ไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษคือแบบให้ถามกันเลย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราอยากได้อะไร มันก็ feel เหมือนเวลาแลกของขวัญคริสต์มาสอะแล้วแบบ อยากรู้ว่าเขาอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย คือเรากลัวซื้อไปแล้วไม่ถูกใจเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่สำหรับหนูหนูคิดว่ามันเหมือนเป็นการลุ้นมากกว่าว่า เอ้ยเราจะได้อะไรอย่างได้ของมาหนูก็แบบตื่นเต้นหลายอย่างเลยที่ได้รับมา แล้วก็ได้อ่านจดหมายด้วย ก็ทุกคนแบบพร้อมใจกันเขียนจดหมายแบบด้วยคำว่าจบประโยคว่าแบบช่วงนี้อากาศแปรปรวน แปรเปลี่ยน ดูแลสุขภาพด้วยนะอะไรแบบนี้ ส่งพีระมิด เออเออพูดถึงแต่ไปต่อเองใช่ไหมหนูแบบตอนแรกหนูก็เห็นเป็นโมเดล figure อะไรอย่างงี้มาใช่ไหมหนูก็อู้มาเป็นตัวเลยเหรอ แล้วก็เปิดกล่องออกมาอ๋อมันมันเป็นแบบเลโก้อะแล้วต้องมาต่อเองก็ <laughs> น่าจะเหนื่อยน่าจะนาน เออมีคนส่งอันนี้มาด้วยเมล็ดเมล็ดปลูกต้นไม้ตอนแรกหนูนึกว่าส่งเม็ดแตงโมมา feel สุ่มกาชา <laughs> เฮ้ยมันก็น่าจะ feel นั้นอยู่นะ ส่งใจไปให้ได้ไหมครับ แล้วแต่เลยค่ะอุ้ยแต่ว่ามันมีความน่ารักอย่างหนึ่งก็คือ คือแบบเรื่องจดหมายใช่ไหมหนูอะตอนเด็กๆอะเราเราก็ไม่เคยเขียนจดหมายส่งให้ใครจริงๆจังๆแล้วก็แบบไม่เคยได้รับกลับมาจริงๆจังๆแบบตอนเด็กๆก็อ่าเขียนชื่อนู่นนี่นั่นวันที่แล้วก็อะไรต่างๆใช่ไหมแล้วก็เขียนเขียนมันส่วนใหญ่จะเป็น feel แบบเขียนส่งงานภาษาไทยอะแล้วก็แบบส่งให้ครูไปแล้วตอนแล้วตอนเนี้ยตอนที่หนูแบบนั่งอ่านจดหมายอะ หนูหนูเหมือนแบบ feel นั่งอ่านเป็นครูแล้วก็แบบนั่งอ่าน นั่งอ่านแบบ อะไรนะ นั่งอ่านเขาเรียกว่าอะไรอะ นั่งอ่านแบบจดหมายจากนักเรียนที่ส่งอาจารย์มา <laughs> มีแต่เขียนส่งครูใช่แล้วก็แบบ feel แบบครูครูภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยให้เขียนเรียงความถึงเพื่อนต่างชาติที่ไม่มีอยู่จริงก็เขียนไปเอ้าสวัสดีก็คือชื่อเพื่อนแล้วนั่นแหละแต่อยู่ต่างประเทศ อ่านเรียงความปะ feel นั้นใช่คือตอนแรกหนูตกใจมากเลยนะหลังจากแบบเห็นเป็นซองแบบเล็กๆน่ารักน่ารักใช่ไหมแล้วก็น่ารักมากเลยที่แบบเหมือนเหมือนไม่ได้ซื้อซองจดหมายแต่แบบเอากระดาษมาพับเป็นซองจดหมายอ่ะคือแบบน่ารักแล้วก็ตอนแรกหนูก็แบบอุ๊ยจดหมายไหนลองอ่านดูสิเพราะเราก็ไม่เคยอ่านจดหมายที่แบบคนอื่นส่งมาให้เราเปิดมาอือหือคือหนึ่ง เอ สี่ พี่ใช้คุ้มมากค่ะหนึ่ง เอ สี่ คือแบบเขียนครบทุกบรรทัดที่มีเลยจริงๆส่งรูปควิงไปได้ค่ะจะมีคอนเทนต์เผากระดาษแน่นอน <laughs> หยอกหยอก